ปาโทวันนี้เปิดหัวมาอยู่นี่เลยสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family สวัสดีเจ้าผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟ
สวัสดีครับ
ซี นะคะ
วันนี้เรามานอนกันที่
จังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่านด่านห้วยโกนครับออกมาจากบ้านสปันมีเขาบอกว่าตอนเช้าๆมาจะมีพี่น้องจากสปป.ลาว
มาขายของ
เอาของมาขายอยู่ฝั่งไทยถ้าดูไม่ดีก็คิดว่านี่มันเป็นตลาดที่ฝั่งสปป.ลาวหรือเปล่านะครับที่ไหนได้ที่นี่คือประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตอนโรงเรียนมาถ่ายเมื่อเช้าคือเขาจะมาขายตั้งแต่ตีห้าอ่าตีห้านะครับแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวจะมาขายของตอนแปดโมงเพราะว่าด่านเปิดแปดโมงพอเปิดด่านปุ๊บคนลาวก็แบกเป้แบกกระเป๋ากันข้ามมามาขายของ
อุ้ย ค่ะ แบก อุ้ยขายสนุกมากเลยลุงเด่น
ของเยอะ ฮะ
ของเยอะมากเลย
ของเยอะของป่าเป็นผึ้งเป็นตัวต่อเป็นอะไรนะโรงเรียนก็ซื้อหลายอย่างอยู่นะ
ค่ะ มี มี มีตัวอะไรนะหนอนหนอน
รถด่วน
รถด่วน
กิโลสี่ร้อยแปดสิบเองรถด่วน
ค่ะ จิกุง
จิกุงจิโปม
จิโปม
อ่า
อุ้ยแมงเยอะต่อ
เดิน ดูดูน้องเขายืนดูเรา
อึ่งยังเหลืออยู่เลยอึ่งอ่ะ
คือก็มีดูน้องเขายืนดูเราเนี่ยน้องเขามาขายผักกูดนะสงสารเหมือนกันนะนะขยันขยันนะพี่น้องทางฝั่งนู้นเห็นไหมอ่าก็เดินตลาดเดินดูนิดนึงไหมเผื่อคนเผื่อเราลงช่องไม่เท่ากันเดินนิดนิดนึงแล้วแต่ว่าเราไปหากินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะช่องช่องลุงเด่นไม่ได้กินข้าวแต่ว่าช่อง Family จะกินข้าววันนี้เพราะว่าหลังจากเราเดินตลาดเสร็จแล้วเราก็
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ตุ้มปลาไหลวะเธอเคยเห็นไหม
เออ
ตุ้มเขาใส่ปลาไหล
น่ารักดีเนาะ
เออนี่ก็เก๋ดีเนาะแต่ว่ามันต่ำไปหน่อยไหมที่เยื่อบ้านเราเนี่ยเนาะก็ได้
ใส่ข้างหน้าใส่อันโหย
ใส่ห้วยอ๋อปลาปลาไหล
ใส่ใส่เย็น
ปลาก็ได้เย็นก็ได้อืมเย็นจะอ๋อเขาใส่ในห้วยเขาไม่ได้ใส่ในนาเขาใส่ในห้วย
อื ม
หน้าก็ใส่
นาก็ใส่อันนี้อันนี้อย่างเขานี่จังสิฮะ
แอป
อืม <laughs> ขันหมากอ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อใส่พ
ใส่ผู้ใส่หมากเออใส่ยา
ู อ่า
เออเออก็ว่าเป็นอะไร
อ๋อ
<laughs> เนื้อที่ใส่หมากใส่ภูสบายดีเวลามาขายกับผู้ใดมากับผู้ใดอ๋อมากับย่าบ่อืมขายผักกูดมาสิบบาทนี่อ่าเดี๋ยวลุงอาลุงไม่ซื้อลุงให้เฉยให้เฉยๆไม่ต้องให้ให้เฉยๆเอาให้เฉยๆ
อืม ให้ไปซื้อขนมนะ
กินขนมเด้อ ไปกินขนมเซเว่นเด้อ เข้าใจเด้อ
ค่ะเจเด
อ่ะมีอะไรอีกเธอมาดูเดินดูแวบๆแวมๆนี่เพราะว่าเราไปเดินเยอะแล้วเมื่อเช้ามีอะไรเนาะมีอะไรหลายๆอย่างกล้องตัวนี้ใสกว่ากล้องพี่อีกอ่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นหมากเป็นภูอย่างงี้เนาะ
เนี่ยคนมาซื้อเยอะๆนะ
อืม ทำนี่ดี
อืม
หอมเลยเนาะ
หนูเห็นเมื่อเช้าเขาแบกไปทีละสามสี่มัดนุ่นเขา
นี่เป็นข้องเป็นยาคืนยาจางครับพี่น้อง
เออคล่องน่ารักดีเนาะ
เออ มีผ้ามัดมือก็มีมีเห็ดด้วย มีกระเป๋า
เนี่ย นั่นไง
น้ำปู
ลังลังต่อ
อ่า ต่อแล้วก็ เยอะนะ ก็ชอบของประมาณนี้ถ้าไปดูก็ช่องหลักไปถ่ายมาแล้วครับแต่ว่าผมมาถ่ายเมื่อเช้าคนไม่ใช่อย่างนี้นะคนเยอะมากเมื่อเช้านี่
อันนี้น่าจะสายๆแล้วอืม
แย่งกันซื้ออย่างกับตลาดหุ้นเปิดอะเธอคนแบบ
แล้วคนมารอรู้ไหมคนมารอตอนเที่ยงคืน
อ่า อ่า
ขับรถมาจอดรอกันอ่ะ
เมื่อคืนมันมีร้านอะไรที่เราไปจอดนะนะเราไปจอดหน้าห้องน้ำเมื่อคืนมีคนมาเรียกเราตีสามกว่าเขาเขาให้เราขยับหน่อยเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวมั้ง
ค่ะ ขายขายของ
อยู่หน้าห้องน้ำฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้น้ำป
น้ำปู
ู
นี่แล้วก็ถ้าจะเนี่ยมันก็เป็นคนไทยอยู่ฝั่งนู้นอันนี้เป็นพี่น้องมาจากฝั่งสปป.ลาวเขาก็ข้ามด่านมาเราเราอยู่ด่านห้วยโกดนะครับ ที่จังหวัดน่าน ผักอินคีม จะข้าน เห็ดเห็ด
เห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดแก้น
เห็ดแก้นเออผัดอร่อยนะเนี่ย
หอมนะ
มีเห็ดด้วยเนี่ยเห็ด
อันนี้เวลาจะเอาไปกินต้องเอาไป แช่น้ำก่อนนะครับ อืม
อันนี้มีมีเห็ดอันนี้ด้วยโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่เห็ดเหรอเอ้าเรานึกว่าเห็ด
อะไรครับเนี่ยอ๋อบะพูนี่แหละไม่เคยกินอันนี้ บะพูยาคืน อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบบาท เป็นเงินกีบเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเงินกีบห้าสิบบาทนี่ <laughs> ห้าสิบบาทนี่ก็สาวพันนะพันสาวพันเออสาวห้าพันเออสองหมื่นห้าพันกีบ มีเมี่ยงด้วยเธอ เมี่ยง ไหนข้างล่างนู้นก็มีนะเธอเดินไปเดินดูมาที่เราไปนอนจอดนอนเมื่อคืนเนี่ยไปดูแป๊บนึงไหม
อืมอืมอืม คนก็เยอะนะ
อ่ะ นี่ก็คือถ้าเพื่อนๆจะข้ามไป ด่านห้วยโกนนะครับ เนี่ยที่จะข้ามไปเที่ยวหลวงพระบางไปเมืองเงินไปไซยะก็ข้ามตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ด่านต้นด่านอยู่ตรงนี้เองนะครับคือด่านที่นี่ไม่มีน้ำแม่น้ำโขงกั้นนะคือเป็นเป็นภูเขากั้นเนี่ย
ค่ะ
เนินนั้นก็คือของประเทศสปป.ลาวแล้วครับที่เห็นทะเลหมอกนั่นก็คือของลาวหมดละ
ค่ะ
ของเรามีแค่ตรงนี้เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก็ถึงเลย
คนมา
รถคันนี้ก็มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วนะ นี่
อันนี้ขายอะไรเหรอ
เขาขายเมี่ยงอูขายดีมากเลยอะ
ขายเมี่ยง
เมี่ยง
เต็มลำรถเหลือแค่นี้อ่ะ
อ่า
อืม
เมี่ยง แต่ทำไมไม่เหมือนตามตลาดที่เขามัดเป็นอีกแบบเนาะอันนี้เป็นเมี่ยงอีกแบบหนึ่งนะครับ
นี่เมี่ยงแห้ง
เมี่ยงแห้ง
เมี่ยงแห้ง อืมไอ้ที่ขายตามตลาดนั้นเป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยง
นี่ไงเมี่ยงเปียก
เมี่ยงส้ม
เออเมี่ยงส้ม อันนี้ก็เอาไปเกี่ยวเหรอครับ
เกี่ยวกับเด็กนี่นี่ไปต้องไปดองก่อน
อ๋อเอาไปดองซื้อสดๆไปดอง
อ๋อ ใบเมี่ยงก็คือใบชานะคล้ายๆกับใบชานะเนาะที่คนจีนเขากินนี่
มันก็ซาเมี่ยงนั่นแหละ
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละอุตส่าห์
เออ อันอันอ๋อใบเมี่ยงก็คือใบชาแหละอ๋อ คนจีนเขากินชาแต่คนคนเหนือเขากินเมี่ยง
โอ้
คนชาคนจีนเขาไปตากแห้งๆแล้วเอาไปชงน้ำไงแต่คนไทยเราจะเอามาเอามาบ่มแล้วนี่วิธี
เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วนะ
อันนี้ต้องเอาไปดองเองเหรอครับแล้วกี่วันจะได้กินครับ
สามวันก็ได้ละสองสามวันก็ได้
แล้วแต่คนชอบใช่ไหม
ก็ได้เอาเกลือใส่ก็กินได้ทันที
อืมเอาเกลือใส่
อืม
ส้มส้มก็เป็นอาทิตย์
มัดขายขายเป็นโลเหรอครับโลเท่าไหร่ครับนี่
ขายยี่สิบห้า
โลสามห้าบาท ขอชิมใบหนึ่งได้ไหมครับพ่อฮะ
ได้ได้ได้
ขอชิมหน่อยนี่ขายสวนอยู่ที่ไหนครับนี่
ผมอยู่ที่เชียงกลางนั่นแหละ
จังหวัดน่านนี่ครับเนาะ เดี๋ยวผมขอชิมดูใบหนึ่งแล้วครับ
ได้ได้ชิม
ขออนุญาตชิมเลยนะ นั่นเป็นยังไงอ่ะนี่
มันจะฝาดนั่นแหละ
นี่นี่ฝาดฝาดแล้วครับนี่อ่ะนี่นี่ก็ได้เนี่ยเอาเธอถ่ายให้ลุงเด่นดูเลยดิ
แม่เจ้ากี่โลเจ้า
คือกิโลยี่สิบห้าบาทเป็นใบชานะ
กินอย่างนี้ก็ได้มันชุ่มนี่
อันน่าจะส้มอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องแกะหรอก
เอานี่ก็ได้ครับ
อันนี้ผมลองมาแล้วนี่
อันนี้อันนี้เป็นแล้ว
เป็นแล้วครับ
อ๋อแต่อันนี้ยังไม่เป็น
นี่ยังไม่เป็นแต่อันนี้ใช้เกลือก็ได้กินทันทีก็ได้ไม่เป็นไร
ขายที่ แล้วปกติขายอยู่ไหนครับ
ไหน
นี่เนี่ยปกติจะขายอยู่ที่ไหนขายอยู่เนี่ยเนาะ
ปกติผมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวนี้ผมเขาอยู่ที่นี่
อืม
อ๋อค่ะ
ปกติผมคุยกับนายกกับนายกให้
อืม
มาอยู่ที่นี่
ฝาดอืมฝาดมาก
พลาด
ออกคืนอืม เหมือนกิน ชามันคือกินชาจริงเหมือนกินใบชาเคี้ยวใบชา
แต่มันก็ถ้าจะหลับก็กินหายนะหายหลับเลย
มันก็หายหายง่วงครับเนาะ
อ๋อมันทำให้แก้ง่วง
อืมมันมีก็มีมีคาเฟอีนนิดๆเหมือนเรากินชา
อ่าเหมือนกาแฟเหมือนกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขับรถขับอะไรง่วงจะหลับนี่
เคี้ยวเลยใช่ไหมคะอ๋อ
คนคนใต้เขากินเคี้ยวใบกระท่อมคนเหนือในเคี้ยวใบเมี่ยงเขาเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แต่ถ้าอมอมแต่ว่าถ้าเปรี้ยวๆมันจะอร่อยกว่านะมันจะเขาใส่น้ำส้มสายชูให้เกลือหน่อย คนเฒ่าคนแก่นิยมอุ้ยอุ้ยมูนนี่มัก อุ้ยมูนอุ้ยติ๊บ อืมเอาออกไปเอาอะ ฝาด แล้วรู้เลยว่ามีมีคาเฟอีนเหมือนเหมือนกินกาแฟ
จะไปเที่ยวกันแล้วน่ะ
<coughs> เขาจะข้ามด่านกัน
เขาจะข้ามด่านค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่รถเมื่อคืนเขามาขายอะไรเมื่อคืนเนี่ยเธอไปดูไปดูห้องน้ำเราเมื่อคืนเราจอดนอนนู่น ที่ที่ด่านนี่มีห้องน้ำสองที่นะครับห้องน้ำก็ดีพอสมควรนู่นแหละเป็นโดมอยู่นู่นนะเมื่อคืนเราจอด
นี่แหละเมื่อคืนเขา ค่ะเราจอด
ไปจอดแป๊บหนึ่ง
เราจอดข้างล่าง
แล้วมันมีรถอะไรไม่รู้เขามาก็พี่ขยับรถหน่อยครับเป็นรถหกล้อ
รถขายของ
รถหกล้อตู้ทึบเขาน่าจะขายก๋วยเตี๋ยวอะ เห็นของเต็มเลยตรงนี้ก็หน้าด่านพี่น้องดูดูด่านนี่ครับด่านห้วยโกน
เมื่อคืนนี้คนที่จะไปด่านเขาก็จอดรอกันนอนอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยที่ด่านห้วยโกนก็คือตรงนี้ดูให้ดูนะครับเนี่ย ตรงตรงที่มอเตอร์ไซค์ขับมานั่นก็คือกึ่งกลางนะครับก็คือ พื้นที่แล้วว่าเขาเรียกอะไรพื้นที่ อ่าสมมุติว่า ประเทศลาวประเทศไทยก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางครับแต่ถ้าข้ามดอยลูกนี้ลงไปก็จะเจอด่านของประเทศ ด่านตมลาวอยู่ฝั่งนู้นครับนะเขาก็ เราเข้าไปเราก็จะเจอด่านตมนั้นแล้วก็ข้ามไปเมืองเขาได้เลยไม่มีอะไรกั้นนะครับไม่มีแบบ เอ่อแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำอะไรกั้นก็คือมีแค่รั้วเล็กๆอย่างนี้แหละกั้นอยู่ตรงนั้นเอง นี่ก็เป็นพี่น้องเขามาจากฝั่งลาวอะไรมาขายไม่รู้นี่เห็นไหมหิ้วหิ้วหิ้วกระเป๋ามานี่ เขาเพิ่งข้ามด่านมาเหมือนกันครับเอาอย่างมาขายเนาะ เอาเอาอย่างมาขายครับ เอาอย่างมาขายบ่ มาแตง
ไม่ได้ขายครับ
อ๋อเอามาฝาก
อ๋อ
จ้า
เอามาแตง ไปไปดูหน่อยสิเธอเมื่อคืนเรานอนตรงไหนนะนู่นนะ ไปดูที่รถนั่นขายอะไรที่เขามาเรียกเราตื่นแต่เช้าเลยแหละมาเลยไปเลยไปเลยไปเลยขอบคุณครับ นี่มาดูเมื่อคืนเราขับรถตู้ไปจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงที่จ้องแดงๆอ่ะ
ตรงรถตู้จอดนั่นแหละอ่าแล้วเขาก็มาเรียกเรียกเราว่าขยับรถหน่อยครับ
มันเป็นที่ขายของเขา
แล้วผมก็ลุกไม่ไหวให้น้องไฟลุกไปขยับรถให้ แล้วไฟก็ขยับไปขยับมาขยับโอ้มีของจากฝั่งเราแล้วเปล่าเนาะที่เป็นกระป๋องกระป๋องอ่ะ จะได้ซื้อไปกินสักหน่อย
อ่าที่นี่ก็มีตลาดเหมือนกันเนี่ยตลาดตลาดเป็นเหมือนแบบ
อืมไม่รู้นะครับเนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ มีเงาะด้วยพี่น้อง เป็นตลาดสดครับฝั่งนี้เป็นเป็นขายอาหารอาหารสดครับ อันนี้คือเมื่อกี้เนี่ยคนลาวเอาไปขาย แต่ฝั่งนี้เป็นอาหารทะเลเป็นของพวกนี้คนลาวจะซื้อกลับบ้าน
อ๋อ
อ่าเวลาเข้าใจไหมเวลาเขาขายแล้วเขาก็ซื้อกลับบ้าน
เขาก็ซื้อกับข้าวที่ไทยกลับบ้าน
อ่า เงาะก็มี หนังควาย
ก็ห้าบาท
อืม
อ๋อนี่ขาวัวอันนี้ปลา
ปลาจะ
โอ้นี่ไงอาหารเยอะเลยลุงเด่นเรากินข้าวตรงนี้ก็ได้
นี่ เวลาคนลาวมาเขาก็มากินข้าวเนี่ยก่อนกลับเนาะคนไทยมากลับมามากินคนไทยไปกินของก็กินเฝอ
ค่ะ ค่ะ
คนพังพูดมามากินก๋วยเตี๋ยวมากินอาหารป่าก็มีอาหารพื้นบ้านมีเนี่ย
ค่ะ อ่า
มีลาบมีรถตู้มาออกด้วย
น่าจะมีลาบด้วยเนี่ย
เออ แบบแฟน ขายเธอจะซื้อผักอะไรไปทำเมนูก็สั่งจากนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะ กินข้าวกินปลาแถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางเลยเนาะ
เนื้อโอ ได้ ค่ะ
เราจะรีบเดินทางไกลๆเราก็จะ ไปแบบไม่มีจุดหมายครับไม่รู้จะข้ามไหนนอนนั่นอ่ะแต่คงจะออกจังหวัดจากจังหวัดน่านยังก็ไม่ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอตามดูครับพี่น้อง อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว อ๋อต้องสั่งในเพจครับพอดีว่าเอามาบะหลายผมเอามากินมาได้ นี่เอามาขายทุกขายทุกวันเสาร์เลยครับเนาะ อ๋อ เมื่อคืนผมก็มาจอดรถนอนนี่ แต่คืนนะครับตีสามออกไปตีสาม เราไปจอดนอนหน้านู่นต่อ ขอบคุณจะหลายครับเนอะใครได้พี่ดาบสั่งในเพจได้ครับเพจครัวลุงเด่นครับครับ ขายดีนะ ดูหน่อยสิ
เป็นข่าวของขายส่งนี่ไง
โอ้ไปดู
อืมแลกเปลี่ยนกันเนาะ
อืม กะหล่ำปลี
เอาที่จริงถ้าเราเขย่าแค่นิดเดียวก็ได้แล้วน่ะ
นี่
เนี่ยเราเขย่าแค่นิดเดียวก็ได้ละ
แต่จริงเมื่อคืนรถเราจอดตรงรถรถกระบะนะ
<laughs> เขาน่าจะเลี้ยวไม่ได้
อ่า
มันเป็นอาหารทะเล
นี่รถขายอาหารทะเลนี่ห้องน้ำห้องท่านี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเปิดไฟให้ตลอดครับคือถ้าใครจะมาข้ามด่านแล้วไม่อยากจะไปนอนโรงแรมหรือว่าอะไรก็มานอนตรงนี้ได้มันจะโล่งมากกลางคืนนะครับตรงนี้จะโล่งหมดแล้วก็ไม่ต้องห่วงคือจะมีรถสิบล้อรถหกล้อเนี่ยเขาจอด จอดรอข้ามด่านเต็ม
แล้วก็รถรถคนที่เขาจะข้ามด่านนะคะเขาก็มาจอดนอนกัน
อ่า อ่า
ยาวต่อแถวกันนอนเลย
ยาว คือตรงจะนอนตรงนี้ก็ได้หรือหรือว่าถ้าจะถ้าไม่ใช่มาวันเสาร์อ่ะไปจอดหน้าเซเว่นที่จอดมีเป็นร้อยคัน
ไปนอนด้านบนก็ได้
แต่ว่าถ้าเรามาตรงวันเสาร์อ่ะตีห้าเขาจะมาเรียกเพราะว่าเขาจะมาขายของ
อ๋อ เขามาขายของ
อ่าแต่ว่านอนหน้าเซเว่นได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีแต่ว่าก็ในข้างเซเว่นก็มีห้องน้ำนะ ที่เราไปเข้าเมื่อกี้
อ่าใช่ค่ะมีมีค่ะ
อ่า ครับ
แต่ตรงนี้น่าจะสะดวกกว่าไฟสว่างดี
อ่า ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวหากินข้าวแถวนี้ไหมเธอ
ได้
ที่ร้านนี้เขามีขายน้ำพริกด้วยนะเธอ น้ำพริก มีผักลวกด้วย
ค่ะ
แต่เขาเปิดเพลงดังมากแล้วไม่อยากให้เขา
ค่ะเขาเปิดเพลงดัง
ไม่อยากไปรบกวนให้เขาปิดเพลง เดี๋ยวไปหากินข้างบนก็มีข้างบนมีร้านลาบด้วยนะแต่ว่าเพิ่งกินลาบมาเมื่อวานเขาคงยังไม่กินครับร้าน
จ้ะ
ชื่อร้านลาบอะไรไม่รู้เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเนาะ
ตอนด้านหน้าด่านเหรอ
เออไอ้ลาบ กินลาบไม่ต้องรอนานอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
อ่า
นะ
ไม่กินเหล้าก็ได้ไปกินต้มกินอะไรก็ได้ไป
เออเออไปกินอาหารตามสั่งก็ได้
ค่ะ
ไม่ได้ไม่กินหนักเบาๆก่อนช่อง Family ครับเดี๋ยวตอนเย็นกับข้าวกับปลาในเราในตู้เยอะมีรถด่วนด้วย ผมไปซื้อรถด่วนซื้อ มาหลายเมนู
ผักอาหารป่าเราก็ยังเหลือนะลุงเด่น
เออใช่ ต้องหาที่ทำนะ
ค่ะไม่งั้นน่ะไม่ได้กินแน่นอนเลยผักมันอยู่ได้แค่วันเดียว
เออ โอ้อยากไปเที่ยวหลวงพระบางกันเลยเนาะ ข้ามตรงนี้เองอ่ะ อยากไปเที่ยวหลวงพระบางเด้ รถตู้น่านแพร่ แจ้งย้ายจุดขายปี้
อ่า
รถตู้น่านแพร่ทางเข้าติดร้านเซเว่นนะ
นี่ไงนี่ออกคิวแล้วเนี่ย
คนกำลังข้ามมาเต็มเลยถ้าเพื่อนๆมามาจอดนอนตรงหน้าเซเว่นได้แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อนั่นละ
ก็ห้องน้ำก็ใหญ่มีชักโครกครับแล้วก็ดี นี่จอดจอดหน้าเซเว่นได้เลยที่จอด ใช่หมดเลยมีเขาเพิ่งเอาต่อมาขายอีกแล้ว ต่อหลุมครับ นี่ ลาบอร่อยไม่ไม่ต้องคอยนาน ลาบขมต้มแซ่บ นี่พี่น้อง อยู่หน้าเซเว่นเลยนะ ลาบอร่อยไม่คอยนานครับแต่ว่าคงไม่กินลาบแล้วเพราะว่าเพิ่งกินมาเมื่อวานนี้เองเออ
นี่อาหารตามสั่ง
เออกินอะไรกะเพราหมูกรอบไหมอู้หมูกรอบน่ากินอ่ะ หมูกรอบ กินอะไรกินอะไรดี มีหมูกรอบด้วย
หนูเอา หนูเอาผัดคะน้าดีกว่า
คะน้าอะไร
คะน้าหมูกรอบก็ได้ค่ะ
คะน้าหมูกรอบหนึ่งแล้วก็กะเพราหมูกรอบหนึ่งจ้ะ อ่ะกินง่ายๆครับวันนี้ ขายดีนะเนี่ยร้านเนี่ย มีลาบขายด้วยมีอาหารตามสั่งด้วย น่าเดินจริงตลาดเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอพัดลมก่อนนะทำไมพี่ร้อนกว่าปกติ <laughs> ต่อสดมากนี่เนาะ สดมากตัวใหญ่ กำลังมาเนาะนี่เนาะ รถอะไรครับไอ้
บอกว่ากิโลแปดร้อยนะพอ
กิโลแปดร้อย
พอนะฮะ ยังนึ่งเถอะ
เป็นเป็นนึ่งนึ่งมาได้นึ่งก็เดี๋ยวเนาะ
ยัง
ครับ
ลุงต้องขัดใจแค่ใจ เขาลบ
โอ้
มือนี่เจ็บมัน
เอาโดนต่อยเหรอครับเอา
เนี่ยพูดเนี่ย
อันนี้มาจากฝั่งลาวป่ะครับนี่
ฮะ
มาจากฝั่งลาวเหรอครับหรือว่าเจ้าบ้านเฮา
ฟังแล้วจ้ะ
ฝั่งลาว
แต่แต่ต่อต่อบ้านเฮาละแต่มันลูกลาวมา
อ๋อ
นี่เขาลูกลาวมา
พอเริ่มแม่
ครับ
ตัวนี้ไปส่งแจ้งกัน
เออนี่มันมีหลายหังอย่างหลายอย่างอันนี้อย่างน้อยนี่
อย่างนี้
ก็คนคนไปล้างมือกันค่ะ
มันเป็นห้องต่อดินนะครับมันใหญ่เนาะ
ต่อกลุ่มต่อ
ก็ว่า
ต่อหลุมเนาะ
เจ้าเดี๋ยวก็เลย
บ่ใจจะเป็นต่อ หาย
เราบอกเอาจ้างไปขึ้นมาแล้วกันครับมาจ้างมาจ้างแล้วกัน
บ่จ้างละ
คนเมาอ่ะ
มาแล้วนะแปดกิโลเกินสิบห้ากิโล
อ๋อนี่เป็นเมาครับโอ้เอาไปเอาไปขายวะครับ
เดี๋ยวแบ่งสักกิโลก็ได้
เอาเดี๋ยว
เอาเจ้า
อยู่มาแต่ละลูกก็ได้เนาะ
ครับ
ไทยเจ้าเอ้ย
อืม
ตัวไปยุบแม่มันธรรมดาแม่มันปากหน้ามันที่กุ้งเนาะ
ไปยุบ ตีแหน่ฮะนะไปยุบแม่อย่างสักอย่างอ่ะ
ไปซ่อมใช่ไหม
แม่มัน
ไปยกใส่กิโล
มันซ่อมใส่ซ่อมใส่ ซ่อมใส่แม่มัน
อาหารเป็น
บางทีขอขายแม่มันตัวร้อยกันนะครับเนี่ย
นี่นะ
ท่านเนี่ย
ขอเอาไปขอเอาไปให้เป็นตอเงินตอทองคือพระตู้เจ้าเสกว่ะ
แต่ลุงมีข้อมันหักจะไปข้อขันไต
ลุงแกปากกำควางกลางถนนไปแล้วไปจะเอาก็เอาเตอร์
ฮันไหนไตฮันไหนไตไต
เอาเอาเลย คนมาซื้อต่อโดนต่อต่อยแล้วนะต่อหลวงซ้ำ
ต่อจ้ะ
อืม
อันนี้ได้กินบุหลำ
มันเป็นต่อใหญ่นะครับเนี่ย กับกะเพราไม่ใช่กะเพราคะน้าหมูกรอบไข่ดาวของโรงเรียนก็สั่ง
รสชาติได้เรื่องเลยลุงเด่น
กระเพราหมูกรอบไข่ดาวกินแบบง่ายๆครับเพราะว่าเราจะเดินทางกันแบบ
เดี๋ยวเราจะมีเมนูของเราทำกันเนาะ
เพราะเราจะเดินทางยาวครับ
ค่ะ
มันจะไปไกลมากเมื่อกี้เจอ เอฟ ซี จากฝั่งสปป.ลาวเขามาซื้อของมาทางโรงเรียนเออดีใจอยู่นะก็ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ด้วยไอ้ มาจากแขวงชัยยะมาจากแขวงเนี่ยข้ามไปแหละ เป็นยังไง
อืมอร่อยค่ะ
อืม ร้อนมากต้องเอาพัดลมมาเปิดนะครับอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะพี่น้องแต่มันร้อนมากครับ นอน ขยับที่นอนคือสามสามจุด
อืม
ไปจอดนอนที่แรกจอดนอนนะนอนตรงอบตตรงนั้นตรงรถจอดตรงนั้นนะนะจอดเสร็จ
จอดเสร็จไปไปนอนหน้าปั๊มเออนอนหน้าปั๊ม
เข้าห้องน้ำกันหน่อยเนี่ยก็เลยไปไปจอดนอนหน้าห้องน้ำแล้วก็หลับกันไปตีสามกว่าตีสี่เนี่ยมีคนมาเรียก
ได้กลับมาที่เดิม
พี่เขาบอกขยับขยับนะครับขยับนิดหน่อยแล้วก็ขยับ เราใครพอขยับเสร็จ น้องไฟก็มาจอดตรงอีกจุดหนึ่งอยู่จอดไปจอดมาเป็นยังไงไม่รู้ก็เลยขับมาที่เดิมแล้วก็จอดแล้วก็นอนแต่ตีสี่ทีนึงตื่นมา
ของเราตูดมันโผล่ไงถ้ามันจอดยังครั้ง
แล้วเขาให้จอดอย่างนี้นะแต่รถตู้เรามันยาวมันโผล่ พอ ก็เลยหลับไปตื่นมาอีกทีเจ็ดโมง
หาลุงเด็ก
หกโมงกว่าครับกินข้าวก่อนนะพี่น้องกินข้าวกินปลากันแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับนะมานี่กินง่ายๆครับกะเพรา หมูกรอบ เอา พริกอันนี้หน่อย ไม่เห็นช้อนเขาอยู่ในนี้ จะกิน ต่อกิโลแปดร้อยขายหมดหรอ
อืมขายดีเนาะ
อ่ะไม่ต้องชั่งเลยเขาบอกซื้อมาสิบห้ากิโลยายนั่นก็ซื้อเอาหมดเลยสิบห้ากิโล จะไปขายต่อกิโลแปดร้อย ถ้าไปถึงในเมืองก็ เคยเห็นในตลาดเชียงรายกิโลพันสองพันห้าพันสองเลยครับที่นี่กิโลแปดร้อย
พันห้าแล้วเหรอ พันสอง
น้องผู้หญิงเจ้าต้องขาย เจ็ดร้อยแปดสิบ
เชื่อไหมพี่โป่ง พี่โป่ง เอามากันคนละเป็น สามสี่ห้าสิบขวดนะ
แผ่นดินก็แผ่นดินเดียวกันเลยเนาะดอยก็ดอยเดียวกันเนาะ
พอ อืม พอสายๆแม่ค้าให้เขามาเหมาไปหมดเลยค่ะเขาหิ้วกลับกันแบบโอ้
อืม
ไม่รู้ ขายตัวกี่บาทเนาะ
<laughs> เขาไม่ได้ขายเป็นตัวเขาขายเป็นขวด
เนาะขายเป็นขวดแต่เราก็อยากนับไงว่า
ได้ไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันบางเจ้าก็เยอะกว่าบางเจ้าก็น้อยกว่า มีฟาร์มด้วยเมื่อเช้า ตลาดนี้ น่ามานอนอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แต่เสียอย่างเดียว ตรงหน้าด่านเนี่ยมันไม่มี ไม่มีโรงแรมไม่มีที่พักเงียบ
คือถ้าคนจะมาวันปกติก็ หน้าเซเว่นดีกว่าปลอดภัยดี
อืม นอนหน้าเซเว่นเครื่องดื่มก็มีขาย
ข้างๆก็ ศูนย์ราชการหมดเลยค่ะมีธนาคารออมสินด้วย
แต่ไม่มีคนนะ คือพูดง่ายๆ ออกจากโซนนี้ไปก็เป็นป่า
อ่า
มันจะมีเจ้าป๊อกอยู่ตรงนี้ที่เป็นศูนย์ราชการอะไรแต่ว่าโรงเรียนนั้นไปก็เป็นป่าหมดเลย
อืมค่ะ
ถ้ามานอนมันไม่มีโรงแรม
อ่ะกินข้าวกันก่อนนะคะ
ครับ แม่มาซื้อกินข้าวเสร็จก็มาซื้อน้ำแข็งหน่อย เอามากินน้ำไปเฉยนะ
ให้ทาย กินอะไร
กินให้บูบอย อากาศมันร้อน อ่า นี่คนก็ทยอยกลับแล้วครับอยากให้เห็นตอนเจ็ดแปดโมงพี่น้องเอ้ยแปดตอนข้ามด่านมาใหม่ๆแปดโมงคนแบบไม่รู้มาจากไหนทั้งคนไทยคนลาวมาขายของกัน
ปูปูปูบ้านเขาแปลกเนาะ
น้ำเต้าเอาไป กล้วยหอมผัก อีปู ครบเขียดก็มี ของข้าว ก็น่าเดินจริงๆอ่ะ นี่รถเราจอดตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเราเอารถมาจอดตรงนี้แหละพี่เขาบอกว่าแต่มันเขียนเขาเขียนป้ายติดไง ถ้ามาจอด นี่นี่เขาเขียนเขาติดป้ายห้ามจอดแล้วก็คือเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ตั้งแต่ตีห้าถึงถึงบ่ายสามอ่ะ
ห้ามจอดตลอดแนว
อ่า ก็เลยว่าเอ้าจอดไม่ได้พอดีน้องทำงานเซเว่นเขาเดินออกมาพอดีเป็น เอฟ ซี เลยพอดี เขาก็เลยบอกว่าพี่มาจอดตรงนี้ก็ได้หน้าอบตนี่
ค่ะ
ตรงนี้หน้าอบตตรงนี้เมื่อคืนเราจอดอยู่ข้างบนเลยนะครับแต่เพิ่งขยับเราขยับสามรอบ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ ไปดูคนงานอยู่เนาะ
<laughs>
เราก็เลยมาจอดตรงนี้หน้าอบตแล้วก็ มานอนกันที่ทั้งคืนเมื่อคืนไม่ได้เปิดแอร์ครับ เป็นคืนแรกที่เราออกมาแล้วเราไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่า เมื่อคืนอากาศที่นี่เย็นมาก
เดินค่ะเปิด
เปิดพัดลมดูดอากาศแล้วแล้วก็แง้มกระจกหน่อยมันลมแบบโกกเลย
ดูดอากาศ อ่ะเปิดรถให้หน่อยค่ะ
อ๋อไม่ได้เปิดรถเหรอ
เอาหวานไหมคะ
ไม่เอาหวาน
ไม่เอาหวานนะคะ
ใส่มะนาวให้หน่อยนะโซดามีไหม
โซดาไม่มี
โซดามะนาวหน่อยหนึ่งโอ้ชาร์จแบตพลุงพลังครับแบตเตอรี่ก็ยังเหลือเต็มนะ
อืมหอม
เมื่อวานวันนั้นเหลือใช้มาสองวันแล้วครับยังเหลือสิบสามกว่านะครับ นะถ้าต่ำกว่าสิบสองก็อาจจะใช้แอร์ไม่ได้แต่นี่ก็ยังใช้ดีแล้วตู้เย็นก็เปิดเมื่อคืนทั้งคืนครับตอนนี้ยังแข็งเป๊กนะตู้เย็นเนี่ยเพราะเราใส่
เปรี้ยวไหมลุงเด่นครึ่งหนึ่งนะครึ่งลูก
เออครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
จะได้วิตามินซีด้วย
ใส่ ไม่มีมะนาวเนาะเออไม่มีโซดาเนาะ เออ ตอนเช้ากินน้ำแดงตอนแรงกินน้ำ
เย้ <laughs> น้ำชา
ชา
เอ๊ะ
น้ำเปล่าโอ้ของพลุงพลังพี่น้องของปรุงของป่าเต็มเลยนะ สายช็อปครับ
อ้าวไป
พอดีโอเค สิบสี่บาทนะครับสองแก้วเนี่ย แก้วละเจ็ดบาทอะซื้อซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ ไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะเดินทางกันเลยครับพี่น้องวันนี้วิ่งยาวๆไกลๆครับ อืม
ดูเหมือนมี รักสุขภาพนะลุงเด่นอ่ะ
อืม
เหมือนกันเลย
น้ำแดงๆนี่แหละ ไป
มันจะเปรี้ยวไหมลุงเด่นลอง
คืนทำไมเย็นกลางวันทำไมมันร้อนจังเลย กลางคืนเย็นๆที่นี่
นี่เราก็จะเดินทางยาวๆเลยใช่ไหมลุงเด่น
ครับ แต่ยังไม่มีจุดหมายว่าไปที่ไหนยังไม่ได้ทำการบ้าน ไปออกจาก ด่านห้วยโกนก่อนไปที่จังหวัด น่าน ก็จะลงไปแพร่จะไปอีสานหรือว่าไปทางไหนต่อก็รอดูครับแต่ว่ามีมี
ค่ะ
plan ที่ว่าเป็นโปรเจกต์ของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่า เราก็อุบไปก่อนว่ามันเป็นที่ไหนเพราะว่าเราไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวพูดไปแล้วไม่ได้ไป
ค่ะ
อืม
เดินทางกันเลยค่ะ
พอ จ้าจ้าเดี๋ยวเปิดเอง
ลุงเด่นไม่วางดีๆอย่าคว่ำอีกนะ เอ๊ะค่ะ
มันก็ไม่มีที่วางอ่ะ
เอานี่มาเอ๊ะ
กาแฟเอาไปวันนี้ไม่กินไม่กินชากาแฟวันนี้กิน
เมื่อเว้นเธอกิน กาแฟมากไปเหรอเหงื่อเธอไหลอ่ะ
ครับแล้วครับไอ้เนอะ
อ๋อ
เอาคนอะไรครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ดีบัวไหมเอาดีบัวให้พี่เขาหน่อย
มีอย่างเออ เอาดีวาให้พี่เขาชิมหน่อยดิ
จ้า
เมื่อกี้เอาของมาฝากหนึ่ง ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะแวะอยู่ แวะตลาดทุ่งช้างเนาะ ครับพี่แอะพี่
ไปบ้านลุงเด่นก็ถึงเชียงกลางก็เลี้ยวขวา
ผมจะไปทางพุ่นนะครับไปทางแปดทางน่านพุ่นอยู่
อ๋อ
ครับจะไปทางปัวพุ่นเนาะครับครับ เมื่อเช้าพี่เขาก็เอาข้าวต้มเออเอาข้าวหลามเอาข้าวขวบมาให้
อ่า ข้าวหลามอยู่ใช่ไหมค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับผม
ค่ะ
แกมาบอกว่ามันมีตลาดนัดอยู่
อ๋อ
ที่ ไหนนั้นที่
ข้างล่างนี่ค่ะอืมไม่ไกล
อืมที่ที่ว่าที่ทุ่งช้าง รถตู้มาไปได้ไหมมันเหมือนจะ
ได้ได้ได้
อ่าไปแล้วครับพี่น้องก็เป็นบรรยากาศของการมานอน มานอนตลาดนัดเฉยๆคิดดูสิขับรถมาไกลมาก
ขับรถมาเกือบร้อยโลแล้วมั้งเนี่ย
จะจากไหนนะเมื่อคืน
จากไอ้บ่อเกลือค่ะ
บ่อเกลืออ่า
อะไรอะสปัน
สปันบ้านสปัน
สปันค่ะ
ขับมา ลึกลับแล้วมาถึงกลางคืนเปลี่ยวมาก เนี่ยแถวเนี้ยถ้าออกจากโซนนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นป่าอย่างนี้เธอดูมันก็จะไม่มีบ้านคนไม่มีโรงแรมไม่มีที่พัก คือถ้าออกจาก เนี่ยออกจากด่านมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นถ้าอย่างถ้าจะมานอนก็
ก็จะ
มันไม่มีที่พักไม่มีโรงแรมนะนะครับ
ค่ะ ก็นอนในตัวเมืองแล้วก็ค่อยขับมาเช้าๆก็ได้
อ่า แต่ถ้าขับถ้านอนที่ปัวที่นี่มันก็ใช้เวลาหน่อยหกสิบเจ็ดสิบสี่ห้าสิบกิโลมันก็ดูไกลครับ อ่าแต่ว่าเมื่อคืนเราโผล่ตรงนี้แล้วเรามาจากนู่น
ไป นี่ค่ะนี่นี่นี่
มืดตื้อเลยเมื่อคืนนี่
ออกมาจากตรงนี้
อืม
แต่ทางนี้เขาบอกว่าโอ้ยมันมันเปลี่ยวแล้วก็อะไรนะลุงเด่น
เปียว
เปลี่ยวแล้วก็โค้งเยอะ
คงเยอะก็เมื่อคืนอ่ะ
ดอย
ขับรถมาไม่พูดอะไรกันเลยมันเปี่ยวมากครับเมื่อคืน
มีรถมาด้วยคันหนึ่งดีใจมากเลยอ่ะ
เออ
ตามตูดเธอมา
พอถึงจังหวะเขาเป็นคนในพื้นที่เขาแซงปื๊ดไปเลยไอ้เราก็อุ้ยตามสุดไม่ทันอ่ะรถรถเรามันก็ของเยอะโค้งตามเขา ก็ไหลลึงๆๆๆไหลหลายอย่าง
จ้าจ้าเดินทางกันแล้วนะคะ
ไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้านะครับพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวด่านห้วยโกนมาวันจันทร์ตอนเช้าดูเฮ้ยวันเสาร์ตอนเช้าดู
ค่ะ
ก็จะเจอของแบบ จากพี่น้องสปป.ลาวเอามาขายก็น่าสนใจดี
อูของแปลกๆก็มีค่ะ
อ่า
มาต้องมาช็อปเองนะจะได้รู้
อืม ตัวต่อ ช่วงนี้มันแล้วแต่ฤดูกาลไงช่วงนี้มันมีจิ้งหรีด มีตัวต่อมีรถด่วน
ค่ะ มีรถด่วน
อ่า
อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเห็ดเป็นอะไรอะเนาะ
ใช่เป็นปลาเป็นอะไรก็แล้วแต่จังหวะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นทำไมมันชันอย่างเงี้ยแค่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงของ รถด่วนถูกนะกิโลสี่ร้อยแปดสิบผมซื้อแล้วเมื่อกี้ ไปถ่ายคลิปในช่องลุงเด่นกิโลสี่ร้อยแปดสิบครับ อ่าต่อตัวต่อใหญ่ๆนะ กิโลเจ็ดร้อยแปดสิบต่อดินนะครับถ้าเป็นบ้านเรากิโลพันห้ากาดหลวงเชียงรายอ่ะกิโลพันห้านะ ไปเดินทางกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับก็จะไปไหนกันต่อ อี พี หน้ารอติดตามนะครับ กับข้าวกับปลาอยู่หลังรถเยอะเดี๋ยวต้องเอามาเคลียร์ละ ไปหาที่สวยๆทำกับข้าว กับปลาอยู่กลางป่ากลางดอยนี่แหละอ่าชีวิตของนักเดินทางไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปแล้
เนี่ยนี่ก็เป็นป่าอย่างนี้แหละเห็นไหม
วเดินทางกันยาวๆค่ะ
เป็นป่าเป็นเขาอย่างนี้แหละ